เอ็กซเรย์พบจุดในปอดจำเป็นว่าต้องเป็นมะเร็งเสมอไหม วันนี้เรามาลองดูกันครับสำหรับใครที่ตรวจร่างกายประจำปีแล้วเจอจุดในปอด สวัสดีครับผมหมอวินัยครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าผมพูดช้าไปสามารถเพิ่ม speed เป็น หนึ่งจุดห้า ได้ผมเชื่อว่าเราจะไม่ตกหล่นก้อนในปอดหรือเอ็กซเรย์นะฮะพบความผิดปกติผมก็ได้สรุปในเล่มนี้ไว้ก็ขออนุญาตนำเสนอหนังสือนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะหมดละหนังสือเหลืออีกไม่เยอะแล้วครับต่อจากคลิปที่ผมเคยทำเรื่องเอ็กซเรย์ประจำปีพบจุดนะครับหรือก้อนในปอดแนวทางการหาสาเหตุลิงก์จะอยู่ด้านล่าง สามารถตามไปดูต่อได้วันนี้ผมจะมาแตะหัวข้อที่คนถามกันมาบ่อยมากคือหรือส่งรูปมาให้ดูว่าเอ็กซเรย์เจอจุดเอ็กซเรย์เจอจุดนะครับมีอะไรที่เราต้องรู้มีอะไรที่เราต้องกังวลไหมนะครับส่วนใหญ่ก็จะกลัวเป็นมะเร็งเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมองไปไหนก็ได้เห็นแต่ข่าวว่าวัยรุ่นหรือวัยกลางคนเริ่มเป็นมะเร็งปอดกันมากขึ้นเรื่อยๆจึงเกิดความกังวลนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยผมมีแม่นะพาลูกวัยอายุ ยี่สิบสอง มาตรวจด้วยเรื่องมีจุดที่ปอดและกังวลอย่างเดียวคือกลัวเป็นมะเร็งเพราะว่าเห็นข่าวเนี่ยหมอที่เชียงใหม่เป็นมะเร็งปอดก็เลยกลัวว่าลูกจะเป็นนะอันดับหนึ่งเลยนะครับผมขอเริ่มอย่างนี้ก่อนว่าจุดทุกจุดในปอดไม่ใช่แปลว่าจะต้องเป็นมะเร็งนะครับและไม่ใช่มีทุกคนที่อาจจะโชคร้ายนะครับส่วนใหญ่ยังเป็นคนไข้ที่โชคดีอยู่นะดังนั้นอันที่หนึ่งอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งไปคิดร้ายสองเข้าใจครับว่าเราอาจจะกังวลเรื่องมะเร็งอ่ะสามและแนวทางการหาสาเหตุมะเร็งคือยังไงสี่อันดับแรกเลยไปหาหมอเนี่ยหมอเขาจะประเมินก่อนว่าเรามีความเสี่ยงหรือไม่ซึ่งผมเชื่อว่าคลิปวันนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ไม่มีความเสี่ยงนะครับเช่นไม่ได้สูบบุหรี่ไม่ได้สูบบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีประวัติในครอบครัวนะครับนะอันนี้ผ่านเลยเราไม่มีความเสี่ยงเราเป็นเด็กมหาลัยเราเป็นเด็กออฟฟิศธรรมดาทั่วไปนะก็เหมือนหมอท่านนั้นนะครับห้าทีนี้พอมาดูเนี่ยหมอเขาจะดูเอ็กซเรย์ก่อนย้ำอีกทีนะครับเราต้องเตรียมเอ็กซเรย์เก่ามาให้เทียบถ้าเทียบแล้วมันมีจุดเหมือนเดิมติดตามไปสามปีแล้วก็ยังเหมือนเดิมอาจจะไม่ต้องทำอะไรนะครับหกแต่ถ้าเราไม่มีเอ็กซเรย์หรือเราเทียบไปแล้วจุดมันก็ยังเหมือนเดิมหรือเหมือนจะโตขึ้นแพทย์เขาก็จะมีสอง option ให้เรานะฮะหนึ่งถ้าเขาดูแล้วจุดนั้นเป็นจุดที่ไม่ตรงไปตรงมาฟังดีๆนะฮะไม่ตรงไปตรงมาสองเทียบแล้วมันดูเหมือนจะโตขึ้นนิดนึงเพราะแพทย์เขาอาจจะเสนอเราให้ทำ ซี ที สแกนนะครับผมเชื่อว่ายุคปัจจุบันมันเปลี่ยนใครๆก็เป็นมะเร็งได้ในอายุน้อยก็เป็นได้ <coughs> ถ้าเราเข้าถึงหรือเราไม่ลำบากในการตรวจ ก็อาจจะแนะนำให้เราทำ ซี ที แต่ ซี ที ทำในแง่ไหนก็คือทำในแง่คัดกรองว่าจุดนั้น มีความคล้ายมะเร็ง หรือไม่ นะครับ มันมีลักษณะจุดบางอย่างที่แพทย์เขาจะรู้เลยว่าดูอย่างนี้คล้ายมะเร็งหรือไม่ต้องไปตัดหรือไม่นะครับอย่างในเพจผมก็มีตัวอย่างหลายๆคนนะที่ผมเอามาให้ดูอย่างผู้หญิงหกสิบ เอ่อ สามสิบสองปีอย่างเงี้ยมาได้เรื่องจุด จุดเนี่ยเราเทียบแล้วมันเท่าเดิมก็จริงแต่ลักษณะจุดเนี่ยมันดูไม่ตรงไปตรงมาส่งไป ซี ที เนี่ยลักษณะจุดมันเป็นฝ้าบางอย่างที่เชียร์ให้เขาตัดเลยตัดออกมาก็เป็นมะเร็งจริงก็จบ ถือว่าหายขาดด้วยนะครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการเฝ้าระวังดังนั้นผมกำลังจะบอกว่าแพทย์เขาจะมีแนวทางก็คืออาจจะให้เราไป ซี ที ถ้าเขาดูแล้วว่าเอ็กซเรย์มันมีแนวโน้มที่จะเป็นจุดที่น่าเป็นห่วงใช้คำว่าน่าเป็นห่วงนะครับอ่ะต่อ ผมจำไม่ได้ละข้อที่เท่าไหร่ต่อนะฮะแต่อีกขั้วหนึ่งคือจุดที่ยังไงก็ไม่เหมือนมะเร็ง ก็คือจุดหินปูน ผมเคยพูดคลิปเรื่องหินปูนในปอดสาเหตุของหินปูนไว้เรียบร้อยแล้วเป็นคลิปเก่าสมัยนั้นอาจจะฟังดูน่าเบื่อนะฮะที่ผมเริ่มทำคลิปใหม่ๆแต่ก็ลองฟังดูครับอาจจะได้ประโยชน์นะครับคลิปหินปูนผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างอันนี้คือหินปูน หินปูนนั้นน่ะไม่มีอะไรปิดจ็อบเลยผมเองก็มีหินปูนในปอดคือไม่มีอะไรนะครับผ่าน อันที่สองคือ จุดที่อันเนื่องมาจากแผลเป็นนะฮะหรือเราเรียกว่าพังผืดหรือเคยติดเชื้อมาก่อนอันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไร มันจะมีหน้าตาบางอย่าง ที่ล้อไปกับจุดนั้นเช่นมีจุดแล้วก็มีหลอดลมโป่งพองมีเส้นอะไรประมาณนี้ครับมีหยักใยมีพังผืดอาจจะเป็นของเก่า นะครับซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้น แพทย์เขาอาจจะไปเทียบเอ็กซเรย์เก่าหรือเขาอาจจะให้เราติดตามตอนต่อไปแต่ไม่ถึงขั้นต้องผ่าตัดหรือตัดชิ้นเนื้อโอเคนะฮะ ดังนั้นสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กังวลว่าลูกจะเป็นหรือเปล่าก็แนวทางประมาณนี้สุดท้ายแล้วเนี่ย คนญาติเนี่ยมักจะต้องต้องการให้แพทย์ confirm ว่าสรุปดูแล้วไม่ใช่มะเร็งแน่ๆใช่ไหมคะหมออ่าเนี่ยคือคำถามเลยไม่ใช่แน่ๆใช่ไหมคะ นะส่วนใหญ่หมอก็จะหนักใจที่จะฟันธงให้ใคร เพราะในชีวิตจริงมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไม่มีใครอยากฟันธงอะไรให้ใครแต่เรายึดบนหลักฐานวิชาการ ของแพทย์นะหรือของวิทยาศาสตร์หรือแนวทางการหาสาเหตุเนี่ยเราจะยึดประมาณนึงดังนั้นถ้าแพทย์เขาพูดแล้วว่าแนวโน้มผมดูแล้วไม่น่ามีอะไรนะครับ ก็สบายใจได้แสดงว่าเขาประเมินแล้วไม่น่ามีอะไรแต่ถ้าเขาประเมินอันนี้ผมหมายถึงแพทย์เฉพาะทางนะด้านปอดอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาประเมินว่าเออพูดยากนะครับผมขอติดตามอีกสักระยะหนึ่งก็แสดงว่าเขาเนี่ยกำลังเฝ้าระวังเราอยู่ แต่เฝ้าระวังไม่ได้หมายถึงเราต้องตกใจนะครับก็เฝ้าระวังตามกระบวนการ ผมเองก็มีคนไข้เป็นคนจีนท่านหนึ่ง คนจีนคนนี้สูบบุหรี่เก่งมาก สูบจัดด้วย แล้วก็มีก้อนในปอด มีจุดในปอด ขอโทษ มีจุดไม่ใช่ก้อนนะ ผมพูดเสมอว่าก้อนเนี่ยเราตัดที่สามเซน มีจุด และจุดเนี่ยเอ็กซเรย์เนี่ยมันน่าเป็นห่วงมาก ก็เลยไปทำ ซี ที ก็ยิ่งเหมือนมะเร็ง แต่เขาไม่ยอมผ่า <coughs> เขาไม่ยอมตัด เขาบอกเขาจะ follow ก็ follow กันมาสามปีละ จุดไม่ขยับ เห็นไหมครับ ก็ไม่ได้หมายถึงว่าผมวินิจฉัยผิดนะครับ ผมก็ติดตามตามข้อบ่งชี้ มะเร็งบางชนิดมันใช้เวลาโต สามปีก็มีนะครับ ก็ต้องเฝ้าระวังต่อไป แต่ความโชคดีคือเขาหยุดดูดบุหรี่แล้วนะครับ ไงคนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังตอนต่อไป การที่แพทย์จะฟันธงได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ยาก แต่ถ้าเป็นหินปูนหรือเป็นแผลเป็นเนี่ยเขาฟันธงให้เราได้สบายๆเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคนะฮะ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่อาจจะสบายใจโดยหลักการนี้ ย้ำอีกทีจุดในปอดเนี่ยเจออยู่เรื่อยๆ เจอแทบจะทุกวันนะครับ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นมะเร็งนะครับ อย่าเพิ่งไปคิดร้าย ยังมีส่วนน้อยมากๆ ซึ่งไอ้ส่วนน้อยนั่นแหละเราจะเห็นในข่าว เราจะเห็นในสื่อ ซึ่งทำให้เราตกใจ แต่ในชีวิตจริงเนี่ยหมอปอดหรือหมอที่อยู่หน้างานทุกวันเจอจุด แผนก check up นี่เจอจุดทุกวันนะครับ ผมว่าวันปีหนึ่งเนี่ยเขาเอ็กซเรย์ตรวจร่างกายประจำปีกันเป็นล้านๆคน ไม่ได้เป็นมะเร็งกันทุกล้านคนนะครับ ป่านนี้มะเร็งคงเต็มบ้านเต็มเมืองเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นให้เข้าใจหลักการนี้นะครับ สิ่งที่เราเห็นมักจะเป็นสิ่งที่เจอน้อยนะ เป็นสิ่งที่ข่าวเขาเอามาเผยแพร่ แต่อยากให้เรารู้ว่ามันเจอน้อย มันไม่ได้เจอเยอะขนาดนั้น ดังนั้นถ้าฟังจุดนี้อาจจะคุณพ่อคุณแม่อาจจะสบายใจได้ระดับหนึ่งนะครับ งั้นผมสรุปอีกที สรุปอีกทีนะครับ สรุปถ้าเราเจอจุดที่ปอด ผมสรุปไปหมดแล้ว ในคลิปก่อนๆไปดูได้ สอง จุดนั้นเป็นพวกหินปูนหรือเป็นพังผืดนั้นจบเลยนะครับ สาม ถ้าเป็นจุดที่มันมีหน้าตาคล้ายที่จะเป็นห่วงมะเร็งเนี่ย แพทย์เขาอาจจะให้ไป ซี ที หรือ follow เราติดตามตอนต่อไป โอเคนะ สี่ ถ้าดูหน้าตาไม่สบายใจอาจจะส่งไปตัดชิ้นเนื้อเลย จะตัดรูปแบบไหนส่องกล้องหรือผ่าตัดแบบนี้แล้วแต่หน้างาน โอเคไหมครับ ห้า ย้ำอีกที ที่เราเห็นในข่าวไม่ได้เป็นอย่างนั้นในชีวิตจริง ที่เราเห็นในข่าวเป็นเคสแรหรือนานๆทีเจอ เจอน้อยมากนะครับ ดังนั้น the odds หรือว่าความน่าจะเป็นมะเร็งน้อย ไงสุดท้ายนี้ แทนที่เราจะแค่กังวลเรื่องเป็นมะเร็ง กังวลว่ากลัวจะเป็นมะเร็ง ก็อย่าลืมหันมาป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นมะเร็งนะ บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชงกัญชาผมไม่รู้อนาคตนะฮะจะกระจายไปแค่ไหนนะครับหรือพวกบารากูอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกสารหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ต้องระวัง ช่วยกันรณรงค์นะช่วยกันผลักดันช่วยกันเป็นกระบอกเสียงให้ ให้เราทุกคนเนี่ยมีสภาพอากาศนะแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพปอดที่ดีหรือ healthy lung นะครับ หน้า เมืองไทยเราก็นับวันนับวันสภาพอากาศก็ไม่ค่อยดีนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับทางออกก็ยังยากอยู่นะครับ ต้นไม้เราก็หายไปเยอะนะครับก็ คิดว่า ลูกหลานหรือรุ่นต่อไปก็น่าจะมี สภาพหรือผังเมืองหรือระเบียบหรือกฎระเบียบที่หนักแน่นมากขึ้นเพื่อที่จะคุมสภาพอากาศให้มากขึ้นอันนี้เป็นระดับมหภาคเนอะแต่เราเป็นคนเล็กๆก็ช่วยกันสร้างกระแสสร้างค่านิยมให้ ให้ป้องกัน ทรัพยากรเรานะครับให้สะอาดอยู่ตลอดเวลา วันนี้ขอลาแค่นี้ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ